ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์แม่ค้า หรือพนักงานรายได้น้อย แต่ต้องการเงินทุนหมุน คลิปนี้ตอบตรงจุดมาก ปี 2569 แอปสินเชื่อไม่ได้แข่งกันแค่ให้กู้ แต่แข่งกันว่าใครช่วยให้คนทุกอาชีพมีเงินทุนใช้จริง วันนี้ Rabbit Cash ผ่อนตามใจกระเป๋าเงินทุนออนไลน์ ดูให้จบคุณจะรู้ว่าแอปนี้เหมาะกับคุณหรือไม่ แล้วควรสมัครยังไงให้ผ่าน Rabbit Cash ผ่อนตามใจ คือสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์แบบวงเงินหมุนเวียน ซึ่งเขาอนุมัติครั้งเดียวคุณจะเบิกเงินใช้ได้ซ้ำไปตลอด ไม่ต้องสมัครใหม่ทุกครั้ง ฉะนั้นเหมาะกับคนที่ต้องการเงินทุนสำรองเอาไว้นะ แล้ว Rabbit Cash เนี่ยเป็นอะไรที่สมัครง่ายมากๆ หนึ่งในตัวท็อปของสินเชื่อนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะ ใครสมัครได้ล่ะ แล้ววงเงินเนี่ยจะได้เท่าไหร่กัน ใครก็ได้ อายุ 20-65 ปี มีสัญชาติไทย รายได้ขั้นต่ำ 8,000 บาทต่อเดือน ทุกอาชีพบอกไปแล้ว สมัครได้หมด วงเงินสูงสุดเนี่ย 100,000 บาทนะ แต่โดยทั่วไปก็พิจารณาได้เนี่ยไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ ดอกเบี้ยสูงสุด 33% ต่อปี คิดแบบรายวันจากยอดเงินต้นคงค้างด้วยนะ ฉะนั้นดอกค่อนข้างสูงทีเดียว จุดเด่นก็คือว่ามันผ่อนขั้นต่ำได้แค่ 2% ของเงินต้น หรือขั้นต่ำ 200 บาท คุณมีเงินมากคุณก็จ่ายเกินได้ ดอกเบี้ยก็จะลดทันที ควบคุมภาระเองได้ การสมัครต้องสมัครผ่านแอปพลิเคชันของเขาเท่านั้นนะ ดาวน์โหลดมา ลงทะเบียน แล้วก็กรอกข้อมูลอะไรให้เสร็จ หลังการอนุมัติเนี่ยคุณจะเบิกเงินผ่านแอปได้ทันที ขั้นต่ำ 1,000 บาท โอนเข้าบัญชีธนาคารไหนก็ได้ ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมการเบิก นี่คือเหตุผลที่เรียกว่าเงินทุนออนไลน์เพื่อทุกอาชีพ สิ่งที่คุณจะต้องมีบัตรประชาชนแล้วก็ e-statement ย้อนหลัง 6 เดือน แต่ถ้าใครมีพวกบิลค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตใส่เพิ่มเข้าไปได้เลย ช่วยเพิ่มโอกาสอนุมัติแล้วก็จะได้วงเงินสูงขึ้นด้วย ถ้าคุณอยากจะมีเงินทุนหมุนแบบนี้โดยที่ไม่ต้องสมัครใหม่ทุกเดือน Rabbit Cash ก็คือแอปที่ควรจะรู้จักเอาไว้นะ ส่วนรายละเอียดการสมัคร เดี๋ยวจะฝากเอาไว้ใต้คลิปนี้ละกัน